สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ หลังจากที่เราห่างหวยไปนาน เอ้ย ไม่ใช่ ห่างหอย เอ้ย ไม่ใช่ ห่างหาย เอ้ย ถูกแล้วนะครับ อ่ะ ไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องเพิ่ม sound effect ทำเองเล่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด เสริมประสบการณ์ในบทที่ สาม เรื่องการเคลื่อนที่ใน สอง หรือ สาม มิติ เป็นข้อที่ สาม แล้ว อ่านโจทย์กันก่อน โจทย์บอกว่า หลังจากถูกเตะ เอ้ย <laughs> หลังจากลูกบอลถูกเตะ ให้มีความเร็วต้นเท่ากับ สามสิบจุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีในทิศทางมุม สามสิบหกจุดเก้า องศาในแนวระดับ เมื่อไม่พิจารณาผลของแรงต้านอากาศ หลังจากที่เราอ่านโจทย์เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ การเขียนแกนอ้างอิง x y หลังจากนั้นก็ลองวาด เส้นทางการเคลื่อนที่ของลูกบอลตั้งแต่ถูกเตะ จนกระทั่งตกถึงพื้น ซึ่งมันคือการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาหรือโปรเจกไทล์นั่นเอง โจทย์ถามหาอะไรบ้างครับ ข้อแรกโจทย์บอกว่าให้หาเวลาที่ลูกฟุตบอลอยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร คำว่าอยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร อย่ามโนไปเองนะครับว่ามันอยู่ที่จุดสูงสุด มันอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แน่นอนครับ เส้นทางการเคลื่อนที่ของลูกบอลเนี่ย มันมีลักษณะเป็นสมมาตรเมื่อใช้จุดสูงสุดเป็นจุดแบ่ง นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าที่ความสูงจากพื้น สิบ เมตรเนี่ย มันจะมี สอง จุด เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ แตกเวกเตอร์ของความเร็วต้นเข้าแกน x กับแกน y ถ้าผมแตกลงมาที่แกน x ผมก็จะเรียกมันว่า ux ซึ่ง ux นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ u cos เซตาแทนค่า u เข้าไป สามสิบ cos สามสิบหกจุดเก้า ได้ค่า ux ออกมามีค่าเท่ากับ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ในทำนองเดียวกันผมก็จะแตกเข้าที่แกน y อันนี้ผมจะเรียกมันว่า u y ซึ่งมีค่าเท่ากับ u sin เซตา u ของผมคือ สามสิบ มุมของผมคือ สามสิบหกจุดเก้า ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ถามว่าทำไมต้องทำอันนี้ก่อน คือมันได้ใช้แน่นอนครับ ก็เลยต้องแตก ความเร็วต้นออกมา ในแนวแกน x แล้วก็ ในแนวแกน y อ่าแตกออกมาแล้วก็ไฮไลท์ไว้ จะได้ไม่ลืมไม่หลง หลังจากที่เราพยายามวาดรูป แล้วก็ list ตัวแปรต่างๆที่เราทราบออกมาเสร็จแล้ว ผมแนะนำให้เรา นำตัวแปรต่างๆเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าคุณสุวัฒน์มาใส่ลงในตาราง ซึ่งประกอบไปด้วยค่าของคุณสุวัฒน์ในแนวแกน x และก็ค่าของคุณสุวัฒน์ในแนวแกน y เรามาเริ่มแทนค่ากันก่อน เอาแกน x กันก่อน หรือว่า แนวระดับ s เนี่ยไม่ได้พูดถึงเลยก็ข้ามไปก่อน ความเร็วต้นในแนวแกน x ของเราหามาได้ เมื่อกี้สดๆร้อนๆก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า แน่นอนครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ความเร็วในแนวแกน x เนี่ยมีค่าคงที่ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต้น และก็ความเร็วปลายจะต้องมีค่าเท่ากัน นั่นก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ในเมื่อความเร็วต้นกับความเร็วปลายมีค่าเท่ากัน ความเร่ง จึงเป็นศูนย์ อันนี้คือค่าต่างๆที่เราสามารถหามาได้ในแนวแกน x ส่วนในแนวแกน y ค่าที่เราหาได้นั่นก็คือ uy ก็คือ สิบแปดจุด ศูนย์หนึ่ง ส่วน vy อันนี้เรายังไม่ทราบข้ามไปก่อน ส่วนความเร่งก็คือลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นี่คือค่าต่างๆที่โจทย์ให้มา อ่ะ ค่าให้มาแค่นี้เราจะหาคำตอบได้ไหม เรามาดูที่ข้อหนึ่งกันก่อนนะครับ จงหาเวลาที่ลูกฟุตบอลอยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร อย่างที่บอกไปว่าสูงจากพื้น สิบ เมตร น่าจะมีสักสองจุด นะครับ เดาไว้ก่อน เพราะมันไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับ ขาขึ้นกับขาลง ฉะนั้นเวลามันก็ไม่เท่ากัน จากสมการของคุณสุวัฒน์นะครับ เราสามารถที่จะมาปรับ ในแนวดิ่ง เพิ่มได้ ตอนนี้เรามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาครับ นั่นก็คือ S โจทย์กำหนดเพิ่มก็คือ อยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร จากตรงนี้นะครับถ้าผมเขียนคุณสุวัฒน์ S U V A T ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คือ เรามี S สิบ เมตร มีความเร็วต้น สิบแปด จุดศูนย์หนึ่ง เมตรต่อวินาที ความเร็วปลายยังไม่ทราบ A คือลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเค โจทย์ให้เราหาอะไรครับ ให้เราหาเวลานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา ต้องการหา เราก็มาเลือกสมการของคุณสุวัฒน์ด้านบน ว่าเราจะเลือกใช้สมการไหนดี ซึ่งผมจะเลือกใช้สมการที่เนิมๆ <laughs> ในนี้มันเป็นที่สามนะครับอ่ะในรูปนี้เป็นที่สาม S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสองอ่ะเดี๋ยวผมลองแทนค่าลงไปครับ s เป็น สิบ ความเร็วต้น สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง t อันนี้ใส่ลบเลยนะ เพราะว่า a มันมีค่าเป็นลบ เก้าจุดแปด t กำลังสอง ผมขอจัดรูปสมการนิดนึงนะครับ ผมจัดรูปสมการแล้วผมก็จะได้ออกมาเป็น สี่จุดเก้า t กำลังสอง ลบ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง t บวก สิบ เท่ากับ ศูนย์ หน้าตาของสมการนะครับ อันนี้เราเรียกว่า quadratic equation ซึ่งหน้าตาของมันก็คือ a x กำลังสองบวก b x บวก c เท่ากับ ศูนย์ หน้าตามันเป็นแบบนี้ เราสามารถหาค่า x ได้โดยใช้สูตรก็คือ ลบ b บวกลบรากที่สองของ b กำลังสองลบ c a c โอ้โห จะรอดไหมครับ เดี๋ยวนะ เขียนสวยๆนิดนึง ส่วน สอง เอ นะครับ ถูกไหมเช็คด้วย ดังนั้นผมก็จะได้ค่า t ออกมา สอง ค่านะครับ ซึ่งนั่นก็คือ สองจุดเก้าเก้า วินาที และก็ ศูนย์จุดหกแปด วินาที ก็เป็นการตอบคำถามในข้อที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ที่ถามว่าเวลาเท่าไหร่ ที่ลูกฟุตบอลจะอยู่สูงจากพื้น สิบ เมตร มาต่อกันที่ข้อ B โจทย์ข้อ B ให้เราหาองค์ประกอบความเร็วในแนวแกน x และก็ในแนวแกน y ที่จริงแล้วเราแอบทำไปเรียบร้อยแล้วในข้อ A หลังจากที่โจทย์ให้ความเร็วต้นมา ซึ่งนั่นก็คือ สามสิบ เมตรต่อวินาที ทำมุม สามสิบหกจุดเก้า องศากับแกน x เราก็หาเวกเตอร์องค์ประกอบของความเร็วต้นในแนวแกน x และก็เวกเตอร์องค์ประกอบของความเร็วต้นในแนวแกน y ได้คำตอบออกมา นั่นก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า เมตรต่อวินาที และก็ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง เมตรต่อวินาที ในแนวแกน x และก็แกน y ตามลำดับ ทีนี้เรามาดูที่ข้อ สี่ กันบ้าง ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เขาให้หาขนาดและก็ทิศทางของความเร็วของลูกฟุตบอลขณะตกกระทบพื้น อย่าลืมนะครับว่าความเร็วในแต่ละจุดเนี่ย มันเป็นปริมาณเวกเตอร์ มันมีทั้งขนาดและก็ทิศทาง ถ้าทิศทางมันเปลี่ยนแม้ขนาดมันจะเท่าเดิม นั่นก็หมายความว่าความเร็วมันเปลี่ยนนะครับ และเราทราบดีว่าความเร็วในแนวแกน x เนี่ยทุกๆจุดเป็นไงครับ มีค่าคงที่ แต่ความเร็วที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือความเร็วในแนวแกน y คือตอนนี้ เราทราบแล้วความเร็ว ต้นในแนวแกน x ความเร็วต้นในแนวแกน y ความเร็ว ปลายในแนวแกน x เราทราบ เรายังเหลือ ความเร็ว ปลายในแนวแกน y ที่เราจะต้องหา โจทย์ข้อนี้ให้เราหาความเร็ว ของลูกฟุตบอลขณะตกกระทบพื้น เอาล่ะ ผมก็ลองวาดความเร็ว ลัพธ์ออกมาคร่าวๆก่อน อันนี้ v ตัวนี้คือความเร็วลัพธ์ ซึ่งประกอบไปด้วย ความเร็วในแนวแกน x ซึ่งความเร็วในแนวแกน x เนี่ยมันคงที่เนาะ คือความเร็วต้นในแนวแกน x เท่ากับความเร็วปลายในแนวแกน x ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ตัวที่เราจะต้องหานั่นก็คือ ความเร็ว ปลายในแนวแกน y ว่า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเราได้ความเร็วปลายในแนวแกน y เสร็จแล้ว เราก็จะรู้ว่า เอ๊ะเจ้า v ตัวนี้ครับ v สีแดงเนี่ย ที่เราจะต้องตอบในหน่วยเมตรต่อวินาทีเนี่ย มันมีขนาดและก็ทิศทางเท่ากับเท่าไหร่ เอาละ เมื่อเรา เข้าใจที่มาที่ไป แล้วเราก็จะมาใช้สมการคุณสุวัฒน์กันอ่าคุณสุวัฒน์จงมาโอมะลึกกึยมะลึกกึยคุณสุวัฒน์ก็ต้องประกอบไปด้วย สองแกนเหมือนเดิมนะครับก็คือแกน x กับแกน y ตอนนี้ผมสนใจที่แกน y ก่อนละกัน S U V A T โดยที่แกน y ของเรานะครับ ลูกฟุตบอลมันตกถึงพื้นใช่ไหมก็คือเตะจากพื้นแล้วก็ตกถึงพื้นแน่นอนครับ เส้นทางการเคลื่อนที่ในแนวแกน y ของเราก็คือขึ้นแล้วก็ตกลงมาที่เดิม จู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 นะครับตกลงมาที่เดิมแสดงว่าการกระจัดในข้อนี้มีค่าเป็นศูนย์ เมตร นะครับการกระจัดเป็นศูนย์เมตรความเร็วต้นในแนวแกน y สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง เมตรต่อวินาที ความเร็วปลายในแนวแกน y อันนี้เราต้องช่วยกันหาความเร่งก็คือลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วนเวลาเวลาเวลาไม่ได้กล่าวถึงเลย อย่าน้อยใจนะไม่ได้กล่าวถึง ถึงแม้ว่า t จะไม่กล่าวถึงแต่เราก็ต้องหา t ก่อน เราถึงจะได้ v ออกมา ผมจะเลือกสมการนี้ครับ s ในแนวแกน y เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง อันนี้ผมจะเอาตัวแปรมาจากในแนวแกน y นะค่าต่างๆ s ของผมมีค่าเป็นศูนย์ ความเร็วต้น สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง t อันนี้เป็นลบแล้วนะ หนึ่งจุดสอง เออไม่ใช่ หนึ่งส่วนสอง ความเร่ง เก้าจุดแปด t กำลังสอง อันนี้ผมย้ายข้างสมการมาเป็น สี่จุดเก้า t กำลังสอง เท่ากับ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง t เนาะก็ทีเดียวล่ะทีเดียวก็ไม่เหนื่อยนะ ถ้าสองทีก็เหนื่อยหน่อย <laughs> ก็เป็น สี่จุดเก้า ทีหารตลอดนะครับ ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ทีเดียวก็ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง หาร สี่จุดเก้า ก็ได้ค่าออกมาคือ สามจุดหกเจ็ด วินาที แสดงว่าจากพื้นสู่พื้นตั้งแต่ถูกเตะจนกระทั่งตกถึงพื้นเนี่ยใช้เวลาไป สามจุดหกเจ็ด วินาที โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องหา v ในแนวแกน y เรียบร้อยแล้ว เราจะใช้สูตรไหนดีเพื่อหา v ในแนวแกน y อ่ะ สูตรที่เราจะใช้นะครับ เลื่อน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 นะครับ ใช้สูตรนี้ครับ v ในแนวแกน y ก็ v เท่ากับ u บวก at นั่นเองนะครับ u ในแนวแกน y ถ้าเปิดกลับไปดูนะ ถ้าจำไม่ได้ผมจำได้แล้ว สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ลบ เก้าจุดแปด t บวกเข้าไปก็คือ สาม อ่า ไม่ใช่บวกเข้าไปสี่คูณเข้าไป สามจุดหกเจ็ด ผมได้ v ออกมาเป็นลบ สิบเจ็ดจุดเก้าห้าหก เมตรต่อวินาที ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่คุณได้ค่าของความเร็วในแนวแกน y ตอนที่ลูกฟุตบอลจะตกกระทบพื้นได้ค่าออกมาเป็นลบ เรากลับไปดูรูปที่เราวาดครับเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าเราถูกต้องนะครับ เพราะว่าความเร็วในแนวแกน y อยู่ในทิศพุ่งลง ฉะนั้น vy ของเราติดลบก็น่าจะถูกต้ม เอ้ย ถูกต้วง เอ้ย ถูกต้อง <laughs> อันนี้ผิดจริงนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราวาดลูกศรแสดงความเร็วทั้งในแนวแกน x แล้วก็แนวแกน y คร่าวๆนะครับ อ่ะ vy เราได้ สิบเจ็ดจุดเก้าห้าหก มาซะสามตำแหน่งเลยทศนิยม ส่วนตัวนี้ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า แน่นอนครับคำตอบ นี่คือเวกเตอร์ v ของเรานะครับตัวตันตัน v ตัวนี้คือ v อะไร คือ v ลัพธ์นะครับ v ลัพธ์ ซึ่งเกิดจากการรวมกันของทั้งแกน x แล้วก็แกน y นะ เห็นไหมเวกเตอร์ที่เราเรียนในบทที่หนึ่งก็นำมาใช้ประโยชน์อ่ะสมมุติว่าผมให้ตรงนี้เป็นมุมเซตา ผมอยากรู้ว่าเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พีทาโกรัสแน่นอน v ตัวนี้ก็เกิดจากการเอา เอาตัวนี้นะครับทำซะใหญ่เชียวนะครับเขียนเขียนไป แกน x ยกกำลังสองใช่ไหมครับ บวกกับแกน y ยกกำลังสอง ที่จริงใส่ลบ ก็ได้เพราะว่ายกกำลังสองแล้วก็เป็นบวกอยู่ดี กดเครื่องคิดเลขอย่างรวดเร็วชำนาญมากได้ค่าออกมา ราวๆนี้หรือเปล่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก เมตรต่อวินาทีอ่ะอันนี้คือ อะไรเอ่ยคือขนาดนะครับขนาด ความเร็วเป็นเวกเตอร์ต้องตอบทั้งขนาดและก็ ทิศทาง ส่วนทิศทางน่าจะ เชี่ยวชองช่ำชองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราใช้ความสัมพันธ์ของไซน์ข้ามฉากคอชิดฉากแทนข้ามชิดนะครับ อันนี้เราใช้แทนเนาะ ใช้แทนเซตา แทนข้ามชิด ข้ามก็คือตรงนี้ปี๊ดตืดชิดก็คือตรงนี้ตืดตืดอ่ามันก็คือแกน y สิบเจ็ดจุดเก้าห้าหก หารด้วย ยี่สิบสามจุด เก้าเก้า กด arc tan เซตาออกมาผมได้มุมเซตาคือสามสิบหกองศานะครับ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามในข้อ สี่ ที่ถามว่าความเร็วของลูกฟุตบอลขณะตกถึงพื้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าจะให้ดีและมีคะแนนติดไม้ติดมือต้องตอบทั้ง ขนาดและก็ทิศทางนะครับเนื่องจากว่าความเร็วของเราเป็นปริมาณ เวกเตอร์ เวกเตอร์ โอเคครับสวัสดีครับ